สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมเดินทาง มาจากอำเภอสมเด็จนะครับ ตามถนน หมายเลขสิบสองสายเก่านะครับนี่ เข้าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ หรืออำเภอบัวขาวนี่ครับ นะครับ พี่น้องที่เห็นนี่คืออำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ หรือสิเรียกว่าอำเภอบัวขาวอะไรครับ นะครับทางเข้าก็จะเลื่อนเลยครับนี่เป็นถนนซีเลนนะครับ เฮ็ดเป็นถนนซีเลนกว้างใหญ่เลยครับนี่ จะเลื่อนออกมาไกลแล้วครับอำเภอบัวขาวนี่ก็สิเป็นห้าง โกบอนเฮานะครับ จำหน่ายวัสดุก่อสร้างบ้านนะครับนี่ก็มีแล้วนะครับอยู่อำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวเฮานะครับ โกบอนเฮาอันนี้ก็สิเป็นร้าน เกี่ยวกับประดับยนต์นะครับ พี ซี อะไรยนต์ นะครับแล้วก็สิมีโฮมช็อปนะครับนี่อยู่ข้างซ้ายมือนะครับ โกบอนเฮาอยู่ขวามือโฮมช็อป นะครับเป็นเกี่ยวกับวัสดุบ้านด้วยกันครับอยู่ซ้ายมือนะครับ เอาถือว่ามีความเจริญครับอำเภอกุฉินารายณ์นะครับมีห้าง ต่างๆนี่มา ถือว่าขยายตัวเร็วนะครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่เลยครับนี่ นะครับทางออกไปอำเภอสมเด็จนะครับจุดพักรถนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้างเทสโก้โลตัสครับนี่ เป็นห้างเทสโก้โลตัสนะครับใหญ่เลยครับนี่ถือว่า นะครับเศรษฐกิจดีครับอำเภอกุฉินารายณ์นะครับหรืออำเภอบัวขาวเฮา นะครับ ถนนออกมากันเป็นสี่เลนแหละครับแถวนี้นะครับตึกรามบ้านซ่อง หลายนะครับ นี่ครับ นะครับถือว่า มีความขยายตัวนะครับทางด้านเศรษฐกิจถนนหนทาง นะครับด้านนี้ก็สิเป็นโรงเรียนกุฉินารายณ์นะครับเป็นโรงเรียนมัธยม นะครับโรงเรียนกุฉินารายณ์ นะครับ อ่าผมมาฮอดไฟแดงนะครับแต่ว่าผมจะเข้าช่องนี้ครับ ช่องนี้บ่ต้องรอไฟแดงครับนี่ นะครับเพิ่นเฮ็ดไว้นี่สะดวกสบายนะครับช่องนี้ไม่ต้องรอไฟแดงครับไปได้ตลอดเวลาเลย นะครับแต่พี่น้องเขานั่งก็ต้องรอนะครับ นะครับแยกขวาสิไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ นี่ครับเป็นไฟแดง นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คืออ่างเลิงซิวนะครับอ่างเลิงซิวก็จะเป็นหอนาฬิกานี่ครับเป็นหอนาฬิกา นะครับอันนี้เป็นอ่างเลิงซิว นะครับเป็น อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองนะครับนี่ นะครับด้านนี้ก็สิเป็นตลาดสดนะครับนี่เข้าไปนี่เป็นตลาดสด นี่ครับอ่างเก็บน้ำอ่างเลิงซิวเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับ ครับนี่นะครับเมื่อกี้นี่ผมมาทางนี่แหละครับทางกันถนนหมายเลขสิบสอง นะครับมาจากอำเภอสมเด็จนะครับผมผ่านมานี่นะครับ อ่าพอมาถึงอ่างเลิงซิวนะครับผมได้จอดรถ อ่าไว้นะครับเพื่อสิมาไทยพี่น้องในเบิ้งนะครับ โอ้พัฒนาหลายครับเนี่ยครับเบิ้งฟุตบาทนะครับเป็นลาดซีเมนต์ทั้งหมดนะครับ นะครับถือว่าพัฒนาหลายครับ นะครับ ในอำเภอกุฉินารายณ์นี่ครับเป็นฟุตบาท เป็นถนนซีเลนนะครับเนี่ยถนนซีเลน แล้วก็ได้เป็นฟุตบาทนะครับเป็นทางเดินนะครับแต่ก่อนนี่ อ่าสิเป็นดินเดี๋ยวนี้เพิ่นถมขึ้นแล้วเฮ็ดฟุตบาทนะครับถือว่าพัฒนาครับ อ่าทางเทศบาลเมืองบ่อขาวเพิ่น นะครับนี่เบิ้งเลยครับนี่เป็น เอ่อเมืองที่ขยายตัวเร็วครับด้านความเจริญนี่เป็นธนาคารออมสิน นะครับอันนี้ก็เป็นหอนาฬิกานะครับนี่ เป็นหอนาฬิกานะครับเป็นตั้งอยู่ข้างอ่างเลิงซิว นะครับถือว่าโดดเด่นมากนะครับนี่ ฮักนะอ่างเลิงซิวนะครับ โอ้ถือว่าเพิ่นได้เฮ็ดดีนะครับนะครับทางเทศบาลเพิ่น นะครับเฮ็ดให้พี่น้อง อ่าของเมืองกุฉินารายณ์นะครับเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ นี่ครับหอนาฬิกาตั้งตั้งงาน ยังมาแรงสวยเลยนะครับเป็นสถานที่มองถ่ายรูป ได้เลยครับนี่ ฮักนะอ่างเลิงซิวนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งว่าเป็นสวนสาธารณะชื่อว่าจังไดนะครับอยู่บริเวณนี้ นะครับ นะครับเมื่อนี้ผมนครตะล่อนทั่วนะครับ อ่าตะล่อนอยู่อำเภอกุฉินารายณ์ หรืออำเภอบัวขาวนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้บริเวณนี้เรียกว่า อ่า สวนสาธารณะนะครับเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับ ถือว่าพัฒนาหลายนะครับพัฒนาขึ้นหลายนะครับนี่ครับเป็นหอนาฬิกา นะครับหอนาฬิกา ตั้งโดดเด่น นะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังปลูกต้นปาล์มนะครับนี่ นะครับปลูกไม่ไหม้อยู่ด้วยครับนี่นี่นี่ครับเป็นต้นปาล์มขนาดใหญ่เลย นะครับต้องใส่เหล็กค้ำไว้นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับนี่ค้ำไว้ นี่ครับเป็นเหล็ก นะครับเป็นเสาเหล็กค้ำไว้บ่ให้ล้มนะครับ นะครับเป็นต้นปาล์มนะครับ เป็นต้น ต้นปาล์มนะครับเนี่ยคงเป็นต้นปาล์มนะครับแต่ว่าชื่อว่าปาล์มหยังนี่ครับ นะครับต้นปาล์ม นะครับปลูกไว้รอบๆหอนาฬิกานี่ครับนี่ หอนาฬิกา นะครับ พัฒนาขึ้นหลายครับผมก็มาถ่ายหลายเทื่อแหละครับแต่ว่ามื้อนี้ มาอีกนะครับมาเบิ่งการพัฒนานะครับของอ่างเลิงซิวนะครับ นี่คือหอนาฬิกาอ่าเพิ่นเปิดให้ขึ้นเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ตอนเที่ยง แล้วก็ตอนตอนแรกนี่เปิดให้ขึ้นไปชมนะครับด้านบนนี่ อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับแต่ว่าช่วงนี้ นะครับเป็นโควิดระบาดนะครับเพิ่นก็บ่เปิดให้เข้าไปนะครับปิดไว้ นะครับ หมองนี่ยามมื้อคืนก็สิเป็นไฟนะครับนี่ นะครับนี่โอ้สวยงามนะครับถือว่าพัฒนาหลายครับนี่ อ่าต้นปาล์มที่ปลูกใหม่ๆอยู่ครับนี่ นะครับปลูกใหม่ๆ นะครับให้พี่น้องได้ ได้ชื่นชมนะครับเมืองบัวขาว นะครับเมืองกุฉินารายณ์ของเฮานะครับ นะครับถือว่าเจริญเร็วครับเป็นอำเภอที่เจริญเร็ว ขยายตัวเร็วนี่ครับนี่คือธนาคารออมสินนะครับ นะครับศูนย์เศรษฐกิจเลยครับบริเวณนี้ ถนนที่เห็นอยู่นี่เป็นถนนหมายเลขสิบสองนะครับที่ผ่ากลาง ตัวอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวนี่ครับนี่ นะครับด้านนี้ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่องเป็นตลาดเช้าครับเข้าไปข้างใน ประมาณสักห้าสิบเมตรก็จะเป็นตลาดเช้านะครับ นี่ครับอ่างเลิงซิว นะครับ นี่อ่างเลิงซิวนะครับ นอกจากสิมีต้นปาล์มนะครับ นอกจากจะมีต้นปาล์มยังจะมีเสาไฟเลยครับนี่ ยังมาแรงเปิดสวยๆครับเสาไฟ นะครับนอกจากเสาไฟแล้วก็สิมีนี่ครับเป็นไฟรูปดอกบัว นะครับรูปดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอกุฉินารายณ์เลยครับบัวขาวนี่ครับเป็นรูปดอกบัวครับนี่ยังมาแรงเมื่อนี้เปิดไฟ นะครับเดี๋ยวนี้บ่ท่านได้เปิดนะครับ นี่ครับเป็นต้นปาล์มเพิ่นกำลังปลูกครับนี่ เอานะครับพาพี่น้องเบิ่งอำเภอ กุฉินารายณ์นะครับ นะครับเป็นอำเภอที่อยู่ติดจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่างเลิงซิว นะครับด้านนี้อ่างเลิงซิวนะครับเนี่ย นะครับรอบอ่างเลิงซิวก็จะมีทางเดินนะครับนี่ นะครับอันนี้เป็นทางเดินออกกำลังกายนะครับนี่ นะครับลงมาเลาะหิมน้ำเลยนะครับนี่ นะครับทางเทศบาลเพิ่นได้พัฒนา โอ้ถือว่าดีครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ประชาชนหลายครับ นะครับเป็นปอดปอดของคนกุฉินารายณ์เลยครับนี่ เป็นปอดของพี่น้องอำเภอกุฉินารายณ์เลยครับยามมื้อแลง นะครับมาออกกำลังกายนะครับ มาพักผ่อน นั่งทานอาหารบ้างนั่งพักผ่อนนะครับ ตรงบริเวณนั้นก็สิเป็นเกาะกลางนะครับนั่น บริเวณนั้นเรียกว่าเกาะกลางเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับนั่น นะก็สิมีอาคาร อ่าหอประชุมขนาดใหญ่ นะครับแต่บ่มีฝาแอมนะครับ นั่นครับเป็นหอประชุม นะครับใส่สำหรับจัดงานนะครับของทางราชการ หรือเอกชนนะครับหรือพี่น้อง นะครับที่จัดงาน อ่าแต่งงานหรืองานสำคัญสำคัญนะครับก็มา ใส่สถานที่ตรงนี้ได้ครับ หอประชุมเกาะกลางอ่างเลิงซิวนะครับเป็นจุดศูนย์ศูนย์รวม นะครับของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์เลยครับนี่ ในมื้อแลงก็สิมาอยู่หันหลายหลายได้คนครับออกกำลังกายบ้างนะครับให้อาหารปลาบ้างนะครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับ อ่ามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งในหอนาฬิกานะครับตั้งตั้งงานดูงามเลยครับนี่ นะครับ ขับรถผ่านจะมองเห็นเนาะหอนาฬิกานะครับนาฬิกาก็จะบอกเวลาได้ครับนั่น นาฬิกาสิบอกเวลาได้ครับตรงเวลานะครับนั่นคือเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับนั่น นะครับเวลานาฬิกาตรงเลยครับ เกือบห้าโมงครึ่งแล้วครับนี่ประมาณห้าโมง อ่ายี่สิบกว่านาทีนะครับ บอกเวลาตรงนะครับบ่แม่นนาฬิกาตายได้ครับนั่น บอกเวลาได้นะครับ พี่น้องเดินผ่านไปผ่านมาก็อยากดูเวลาก็ แหงนหน้าขึ้นหอนาฬิกานะครับ นะครับก็จะเห็นเวลาที่แน่นอนเที่ยงตรงนะครับนี่ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าโมงยี่สิบ สามยี่สิบสี่นาทีนะครับ เกือบยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ เอาอีสานกับเบิ้งธงอะไรครับเดี๋ยวนี้หนาววีวีแล้วครับนี่ นะครับเป็นธง เห็นธงปลิวนี่คือลมหนาวเลยครับนี่ เป็นลมหนาวนะครับ อ่าด้านนี้เป็นตลาดเช้าครับ นี่ครับเข้าไปอีก ประมาณจักห้าสิบเมตรก็สิเป็นตลาดเป็นตลาดเช้าครับมองนี่ นะครับตลาดเช้า นะครับตั้งแต่หกทุ่มหมดแล้วครับ นะครับแล้วก็สิมีอีกตลาดหนึ่งเป็นตลาดแลงนะครับ อันนี้เป็นตลาดของเทศบาลเมืองบัวขาวนะครับ เป็นตลาดเช้านะครับ อีกตลาดหนึ่งนะครับสิเป็นตลาดจังแลง นะครับจะเริ่มแต่เที่ยงหมดแล้วครับจนฮอดแลง นะครับ อยู่ทางออกจากไฟแดงมาทางอำเภอเขาวงเรียกว่าตลาดแสงสังทองนะครับ นะครับ เป็นอำเภอที่ใหญ่ครับมีอยู่ สามตลาดนะครับหนึ่งตลาดเทศบาล นะครับสองตลาดเอกชนตลาดแสงสังทอง แล้วก็จะมีอีกตลาดหนึ่งนะครับเป็นตลาดน้ำถนนน้ำเศร้าๆนะครับเรียกว่าตลาดสายหยุด ตลาดน้อยๆครับ นะครับ ขายของนี่พอสายมากก็หยุด นะครับสิเลิกแต่เช้า นะครับเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าตลาดสายหยุดนะครับ เป็นตลาดน้อยๆครับอยู่บนถนนอยู่ อยู่หมู่สิบสองนะครับ นี่ครับป้ายอ่างเลิงซิว นะครับอ่างเลิงซิว นะครับเทศบาลเมืองบัวขาวนะครับนี่ เอาผมถ่ายเบิง นะครับ นี่นี่ครับความเจริญใหญ่ นะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็น อ่าลาดซีเมนต์หมดเลยครับบ่มีดินแล้วครับนี่จากนี้มานี่ เป็นซีเมนต์หมดนะครับโอ้พัฒนาหลายครับถือว่าเทศบาล เมืองกุฉินารายณ์เนี่ยพัฒนาหลายนะครับนี่ ไปด้านนี้ก็สิเป็นเขา ตัวเมืองครับเขาถนนย่านธุรกิจเลยนะครับ นี่ครับ เป็นถนนย่านธุรกิจของเมืองกุฉินารายณ์นะครับนี่ นี่ครับเข้าไป นี่เรียกว่าถนนหมายเลขสิบสองสายเก่านะครับ หมายเลขสิบสองสายเก่านี่มาจากอำเภอสมเด็จนะครับ อ่ามาจาก ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาอำเภอสมเด็จ อ่าเรียกว่าถนนหมายเลขสิบสองสายเก่า นะครับพูดแหละครับไปหนองสูงคำชะอี นะครับทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่ที่เป็นซีเลนครับ สิเป็นซีเลนออกจากกาฬสินธุ์ที่ลัดไปเลยครับ เรียกว่าทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่เป็นซีเลนนะครับ อันนี้เป็นสายเก่าอยู่ครับเข้าไปย่านธุรกิจเลยครับนี่ นะครับ นี่คือเมือง บัวขาวนะครับหรืออำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเป็นอำเภอ ที่มีความเจริญนะครับที่ใหญ่ นะครับ อยู่ ติดจังหวัดมุกดาหารนะครับ ไปมุกดาหารกับแปดสิบกิโลครับจากอำเภอกุฉินารายณ์นี่ไป เอานะครับนี่ นะครับผมมาอัปเดตเบื้องการเปลี่ยนแปลงเบื้องความเจริญนะครับ นะครับของอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับเดี๋ยวผมพาเขาเบื้องอ่างเลิงซิวนะครับเพิ่นกำลังเปิดน้ำพุสวยๆ นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะปิดก่อน นะครับ ถือว่าเจริญครับการพัฒนาไม่หยุดยั้ง นะครับ เทศบาลเมืองบัวขาวนะครับเพื่อพี่น้อง ชาวอำเภอบัวขาวเรื่องอำเภอกุฉินารายณ์ เอาพี่น้องบัวขาวนะครับที่ อ่า บ่ได้อยู่บ้านนะครับอาจสิไปทำงานกรุงเทพกรุงไทย นะครับผมนครตะล่อนทั่วนะครับก็เปลี่ยนสื่อกลาง เอาถ่ายทอดบ้านเมืองนะครับของเฮาเนี่ยพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เป็นน้ำพุครับทางเทศบาลเพิ่นก็เปิด อ่าน้ำพุนี่ครับ เอาเดี๋ยวผมนั่งถ่ายดีๆให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับเป็นน้ำพุด้วยครับนี่ เอาเทศบาลมันกำลังเปิดน้ำพุนะครับอยู่กลางอ่างเลิงซิวเลยครับนี่ นะครับถ้ามองผ่านไปพูนก็สิเป็น เอ่อเรียกว่าสิมพระนะครับนะ นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อองค์ดำนะครับหลวงพ่อองค์ดำ นะครับประจำอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เพิ่นก็สิเปิดให้พี่น้องได้เข้าสักการะเข้ากราบไหว้อยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะครับเพิ่นก็ ปิดไว้อยู่นะครับปิดไว้อยู่ นะครับ เอาตอนนี้ผมถ่ายกับประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับสี่หกโมงแล้วนะครับ ทางเทศบาลเพิ่นก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คืออ่างเลิงซิวนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์ หรืออำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองบัวขาวนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจ นะครับเป็นปอดของพี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวนะครับ มองไปด้านนี้ก็จะเห็นหนอหอนาฬิกาสวยงามเลยครับนะ นะครับ จะเห็นหอนาฬิกานะครับที่บอกเวลา ตรงนะครับ นี่ครับบอกเวลาตรงเดี๋ยวนี้ประมาณสักห้าโมงครึ่งนะครับ นี่ครับ นะครับ เดินปกตินะครับนาฬิกาเดินปกติแล้วก็บอกเวลาเที่ยงตรง นะครับเดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่ง นี่ครับ ตั้งเด่นอยู่ข้างๆอ่างเลิงซิวนะครับ พี่น้องขี่รถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็น โดดเด่นนะครับเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอกุฉินารายณ์เลยครับนี่ นะครับ ผมมาตั้งแต่ รอบๆอ่างเลิงซิวนะครับทางเทศบาลเพิ่นที่เฮ็ด อ่าหม้องออกกำลังกายเลาะหิมน้ำนะครับสามารถสิย่างเลาะหิมน้ำได้นะครับ โอ้นี่ครับดีหลายเลยครับนี่ นะครับย่างอ้อมไปพูนนะครับ นะครับ อ่างเลิงซิวนี่เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่นะครับอ้อมนี่ นะครับผมเคยมาขี่รถวัดเบิง นะครับถ้าอ้อมหนองนี่ก็ประมาณ พันหกร้อยเมตรนะครับ กิโลหกร้อยเมตรนะครับอ้อมนี่ นะครับรอบหนึ่งนะครับอ้อมรอบหนึ่ง นะครับอ้อมรอบหนึ่งประมาณพันหกร้อยเมตรนะครับถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ อันนี้เป็นสะพานครับโค้งๆสีฟ้าๆนะครับหลังสะพานไปก็จะเป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมฉัตรฤดีโรงแรมวนิดานะครับ เอาพี่น้องมาพักผ่อน เบิ่งอ่างเลิงซิวนี่สวยงามเลยครับ นี่ครับน้ำพุ สวยๆ นี่ครับน้ำพุสวยๆ นะครับ เอาทางเทศบาลเพิ่นเปิดไฟแล้วครับบาดนี้ นะครับเทศบาลเพิ่นเริ่มเปิดไฟแล้ว นะครับเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน้อยนะครับ อ่าเบิ่งอ่ะ เบิ่งไฟนะครับของอ่างเลิงซิว นะครับ เอานี่ครับเพิ่นเริ่มเปิดไฟแล้วครับนี่ นะครับนี่เป็นไฟที่สวยงามอันนี้เป็นรูปไดโนเสาร์นะครับนี่ นะครับนี่รูปไดโนเสาร์ นะครับ นี่นี่ครับอันนี้เป็นรูปไดโนเสาร์นี่ นะครับรูปไดโนเสาร์เป็นไฟ นะครับเปิดยามกลางคืนนะครับให้พี่น้องเบิ่งนี่สวยงามนะครับมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ สวยงามครับ เทศบาลเริ่มเปิดไฟแล้วครับ นี่ครับ รอบๆต้นนะปาล์มที่เพิ่นปลูกก็มีไฟเลยครับนี่แมบมิบแมบมิบอยู่นี่ แต่ยามกลางคืนมานี่สวยงามเลยครับนี่ขี่รถผ่านไปผ่านมานี่ นะครับถือว่าให้แสงสีที่สวยงามครับอยู่ต้นปาล์มนี่ครับนี่ เป็นไฟระยิบระยับ โอ้สวยๆครับ นะครับนี่คือเมืองกุฉินารายณ์นะครับ นี่คืออำเภอกุฉินารายณ์นะครับหรืออำเภอบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับเป็นรูปดอกบัวนี่สวยงามเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปอันนี้ก็จะเป็นปลูกบัวด้วยครับนี่ นะครับเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอบัวขาวนะครับนี่บัว นะครับ เป็นอ่างบัวนะครับเอาผมเบิ้งนี่ครับนี่เพิ่นเปิดไฟเป็นรูปดอกบัวนี่ครับให้พี่น้องเบิ้งจักหน่อย นะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่าชาวบัวขาวด้วยครับที่ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยหรือต่างถิ่น นะครับเมื่อนี้ผมนครตะล่อนทั่วมาทายความเปลี่ยนแปลง อ่าความพัฒนานะครับของอำเภอบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ นี่ครับ ถือว่าพัฒนาหลายนะครับ นะครับถนนหนทางก็ขยายเป็นสี่เลน นะครับฟุตบาทกันลาดซีเมนต์หมดแล้วครับนี่ บ่มีดินนะครับนี่ พี่น้องมาย่างมาเที่ยว นะครับย่ามเพิ่นจัดงานเจ้าปูนี่ก็ถือว่าพักผ่อนได้เลยนะครับ เอาผมนครตะล่อนทั่วนะครับเป็นสื่อกลาง นะครับให้พี่น้องในเบิงอำเภอ ใหญ่ๆนี่ครับ นะครับอำเภอติดจังหวัดมุกดาหาร นะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับไว้ เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนครตะล่อนทั่วนะครับ นะครับช่องที่จะพาพี่น้อง นะครับไปชมสถานที่ต่างๆนะครับประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตชุมชน ตลอดจน วิถีการเกษตรพอเพียงนะครับ เป็นช่องที่หลากหลาย นะครับแต่ได้สาระนะครับ โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลครับ มาครับมาเรียนรู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ